เรื่องสั้นจบในตอน เรื่องอุ้มรักเมียบำเรอพลาดท้อง แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta นี่ เยโบวี่ อย่าว่าฉันอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ พักนี้แกดูหน้าซีดๆแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ แกไม่สบายหรือเปล่า เพื่อนสนิทที่ชื่อจัสมินเอ่ยถามเธอ โบวี่ ซึ่งเป็นสาวลูกครึ่งถึงกับหน้าซีด เธอจะบอกกับใครได้ยังไงว่าเธอสงสัยว่าตัวเองจะท้อง เพราะประจำเดือนของเธอไม่มาเดือนกว่าแล้ว ตั้งแต่ต้องห่างกับเขาในช่วงเวลาที่เธอต้องไปเป็นนางบำเรอให้กับผู้ชายคนนั้น เขาเป็นมหาเศรษฐี รูปหล่อ และเขาไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมีเธออยู่ในหัวใจ เขามีบรรดาผู้หญิงสวยๆงดงามอยู่รอบกายเขา แม้ว่าเธอจะเป็นผู้หญิงที่สวยบริสุทธิ์ผุดผ่อง เขาทำราวกับว่าหลงไหลเธอนักหนา แต่พอหมดสัญญา เขากลับไม่ใยดีเธอสักอย่าง ไม่น่าเลย ไม่น่าเอาตัวไปวางบนพานให้เขา เงินที่ได้มาหลายแสน มันไม่เหมาะกับการที่เธอจะต้องสูญเสียพรหมจารี และความรักที่มีให้เขาเต็มหัวใจ จะจบแล้วแกคิดจะทำงานอะไรหรอ โบวี่ตั้งใจเปลี่ยนเรื่อง เพื่อนสาวของเธอ พอรู้ว่าเปลี่ยนเรื่องก็คุยไปเรื่องอื่น ไม่ได้สนใจใยดีเรื่องที่เธอไม่สบายอีก หญิงสาวจึงโล่งใจ เพราะนี่ก็ใกล้จะจบเต็มทีแล้ว ถ้าหากเธอท้องจริงๆ เธอก็น่าจะปกปิดเรื่องที่เธอท้องอย่างดีที่สุด พิธีจบการศึกษาหลังจากนั้น หญิงสาวจึงไปพบแพทย์ และใช่เธอกำลังท้อง หวังว่าในท้องของเธอจะมีเด็กผู้หญิงอยู่ในนั้น เธอชอบ อยากมีน้องสาวมาโดยตลอด แล้วจะแปลกตรงไหน ถ้าจะมีลูกสาว แม่จะเสียใจมากแค่ไหนนะ ที่ลูกสาวคนนี้ จิตใจโลเล มีรักก็มีรักที่แย่ ไม่น่าเลย ไม่น่าไปหลงรักผู้ชายคนนั้น แต่ก็ช่างมันเถอะ หญิงสาวจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุด เงินที่จะดูแลตัวเองก็มีอยู่แล้ว หญิงสาวตัดสินใจกลับบ้านที่ประเทศไทย เธอกลับไปที่คอนโดมิเนียม ช่วงที่เธอยังเรียนอยู่ในกรุงเทพมหานคร และโทรหาแม่ แม่จ๋าหนูกลับมาแล้ว แต่หนูเหนื่อยขอนอนพักสักสองวัน ในตอนนั้น มารดาที่ได้รับข้อความของลูกสาว ก็ดีใจมากที่รู้ว่าลูกกลับมาแล้ว จึงไปเยี่ยมเยียน แต่ท่านก็ต้องตกใจ เมื่อไขกุญแจเปิดประตูเข้าไป และเห็นลูกสาวกำลังโก่งคออาเจียนอย่างหนัก ตายจริง โบวี่หนูเป็นอะไรลูก หญิงสาวสลึมสลือมองเห็นมารดา ท่านมาในช่วงเวลาที่เธอกำลังป่วยที่สุด เธอจึงร้องไห้และสารภาพเรื่องราวทั้งหมดให้แม่ฟัง เธอไม่ได้บอกว่าเธอตัดสินใจเซ็นสัญญาเป็นนางบำเรอของหนุ่มธุรกิจคนหนึ่ง แต่เธอบอกมารดาว่าเขาเป็นอดีตคนรัก ซึ่งเธอไม่เคยบอกว่าเธอกำลังท้องกับเขาอยู่ ในตอนนั้นแม่โกรธมาก และกล่าวหาว่าเขาไม่กลับมาดูแล ดูดำดูดีเธอ หญิงสาวไม่รู้หรอกว่าแม่จะโกรธสักขนาดไหน แต่ก็โกรธพอที่จะหาตัวคนชื่อนี้นามสกุลนี้ และรู้ว่าเขาเป็นถึงมหาเศรษฐี พระเจ้า แฟนของลูกเป็นมหาเศรษฐีเลยเหรอ แม่ แม่ทำอย่างนั้นได้ยังไง ไม่รู้ล่ะ เขาต้องมารับผิดชอบลูกของแม่ แม่ส่งอีเมลไปบอกเขาแล้ว แม่ลบอีเมลนั้นซะ หญิงสาวไม่กล้าบอกเรื่องสัญญา แต่เจฟฟี่ก็ได้ข้อความนั้นแล้วเรียบร้อย อะไรนะ โบวี่ท้อง นี่เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เขาเอ่ยกับคนสนิท ดอน รีบบอกกับเขา เดี๋ยวผมจะเช็คให้ครับ ชายคนนั้นรีบทำตามอย่างที่เจ้านายต้องการ และเพียงไม่นาน เขาก็รีบเอาข้อมูลที่เธอมาฝากท้องในโรง โรงพยาบาลในนิวยอร์ก เธอท้องจริงครับท่าน ระยะเวลาตรงกัน ตอนนี้อีเมลนั่นบอกว่าคุณโบวี่กำลังแพ้ท้องอย่างหนัก และต้องการให้เจ้านายไปดูแลเธอ เรื่องนี้เจ้านายจะว่าอย่างไรล่ะครับ เคลียร์งานให้ฉัน ฉันต้องการจะกลับไปที่ประเทศไทยเดี๋ยวนี้ สิ้นคำพูดของเจฟฟี่ ดอนก็รีบทำตามทันที เพียงไม่นาน เครื่องบินเหมาลำก็มาถึงประเทศไทย เขาสืบรู้มาว่าหญิงสาวอยู่บ้านที่นี่ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เธออยู่ที่คอนโดมิเนียม ในตอนนั้นแม่ของเธอกลับมา พร้อมกับเธอพอดี เขายืนดีๆรอๆอยู่ที่หน้าบ้าน อากาศประเทศไทยร้อนทำให้เขาต้องถอดสูทออก จนเหลือเสื้อเชิ้ตที่อยู่ด้านใน และมันก็เป็นดวง รอยเหงื่อเป็นรอยวงๆ ใบหน้าของเขาแดงก่ำ ขอโทษที เขาเอ่ย หญิงสาวแทบไม่อยากเชื่อ เจฟฟี่ คุณท้องทำไมไม่บอกผม นั่นคือคำแรก แทนที่เขาจะทักทายแม่ของเธอ จันทนา มองว่าที่อดีตแฟนของลูกด้วยดวงตาที่ไม่พอใจ คุณทำแบบนี้ไม่ได้ คุณทำให้ลูกของฉันท้องแล้วคุณจะไม่ยอมรับผิดชอบไม่ได้ แม่คะ มันไม่ใช่อย่างที่แม่เข้าใจ เธอพยายามจะอธิบายให้มารดาฟัง แต่ดูเหมือนท่านจะไม่ยอมรับรู้ มันไม่ใช่เรื่องแบบนั้นเลย มันนอกเหนือการตกลง เธอกระโดดและเอามือปิดปากของเขาไว้ เธอบอกเขาเป็นภาษาอังกฤษ แม่ของฉันไม่ได้รู้ทุกเรื่อง และนั่นทำให้เขาเงียบปาก ลูกพูดอะไรกับเขา ไม่ใช่ว่าท่านไม่รู้ภาษาอังกฤษ แต่ท่านฟังไม่ถนัด เอาล่ะ ผมจะจัดการตามวิธีของผมก็แล้วกัน เขาขยับตัวเข้ามา และเอ่ยขอ ข้างนอกมันร้อนมาก ขออนุญาตให้เราเข้าไปในบ้านได้ไหมครับ และนั่น เจฟฟี่ถึงถูกเชื้อเชิญเข้ามาด้านใน ในขณะที่ดอนนั่งทำงานอยู่ด้านหน้าบ้าน บ้านไม่ได้หลังใหญ่นัก แต่พอมีลมผ่าน ทำให้ดอนพอจะมีที่ทำงานผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ แต่เจฟฟี่ยังคงเจรจาอยู่ด้านใน ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าเธอจะท้อง อันที่จริงเราไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่ เขาเอ่ยถึงความเป็นมาของโบวี่และตัวของเขาเอง ในขณะที่มารดาของเธอยังเข้าใจมาตลอด ว่าเขามีความสัมพันธ์ฉันแฟนไม่ใช่ผู้หญิงในสัญญา จริงๆแล้วเธอเป็นเพียงนางบำเรอของเขา เจฟฟี่หันไปมองเธอ หญิงสาวทำดวงตาว้าวอนขณะมองเขา เธอส่ายหน้าเพราะไม่อยากให้มารดาผิดหวังในตัวเธอ ผมจะรับผิดชอบตัวเธอและลูก ชายหนุ่มบอกอย่างนั้น เพราะในใจของเขายังคงปรารถนา ไม่มีผู้หญิงคนไหนมาทดแทนเธอได้ แต่สัญญาต้องเป็นสัญญา และเขายังไม่คิดที่จะแต่งงานเร็วขนาดนี้ แต่ถ้าเธอมีเด็กอยู่ในท้องและเป็นลูกของเขา เขาก็ยินยอมพร้อมใจ ที่จะให้เธอมาเป็นศรีภรรยา คุณต้องจัดงานแต่งงานเพื่อให้สมฐานะของฉัน ฉันไม่ได้ต้องการเงินสินสอดทองมั่นอะไรมากนัก เพราะฉันไม่อยากให้ใครมองว่าฉันขายลูกกิน แต่ฉันไม่ต้องการอับอายผู้คนแถวนี้ เขาก็รู้ว่าฉันรักลูกมากขนาดไหน ฉันส่งเขาไปเรียน ไม่ได้ให้ลูกไปทำตัวเหลวแหลก และนี่เล่นท้องกันกลับมา คุณคิดว่าฉันจะรู้สึกยังไงในฐานะของแม่ แม่คะ ใจเย็นๆเถอะ เขาไม่เข้าใจประเพณีของเรานะคะ และไอ้ที่ท้องเนี่ยหนูเป็นคนพลาดเอง แกจะพูดอย่างนั้นไม่ได้ ยายโบวี แกกับเขาก็ต่าง มีเรื่องมีราว ที่จะต้องสะสางกันทั้งคู่นั่นแหละ โบวี่ คุณออกไปก่อน การพูดของเขาเหมือนเป็นการตัดบท แต่ว่าออกไปก่อนผมจะคุยกับแม่ของคุณเอง หญิงสาวถูกกันออกมา และในตอนนั้นเขาก็ค่อยๆพูดกับมารดาของเธอ จันทิมาค่อยๆรับฟังเขา แค่เพียงครึ่งชั่วโมง หญิงสาวที่เดินไปเดินมาอยู่หน้าห้อง ถึงกับต้องทรุดตัวลง ในตอนนั้น ดอนเข้ามาพอดี คุณโบวี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ฉันรู้สึกเวียนหัวน่ะ คุณต้องพักให้มาก ดอนเป็นคนบอกกับเขา ท่านครับ คุณโบวี่ไม่ค่อยสบาย และนั่นทำให้บทสนทนาระหว่างทั้งคู่ ต้องเป็นอันยุติลง โบวี่ถูกเชิญเข้าไปข้างในเพื่อที่จะได้พักผ่อน หญิงสาวหลับ ต้องการจะหลับ แต่ในขณะนั้น ชายหนุ่มเดินตามเข้ามาในห้อง ทำไมคุณไม่บอกเรื่องที่คุณท้อง ฉันไม่ตั้งใจจะให้คุณรู้เพราะมันอยู่นอกเหนือสัญญา แต่เด็กคือลูกของผม เขาคือลูกของเรา เธอย้ำชัด เขาพยักหน้า ผมบอกกับแม่ของคุณแล้วว่าผมจะรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม ฉันขอโทษนะคะที่ผิดสัญญา ฉันคิดว่าฉันคุมดีแล้ว ไม่ใช่ความผิดของใคร เราต่างคนก็ต่างมีความสุข การที่เขาพูดแบบนั้นทำให้เธอยิ่งเขิน เพราะการที่เธออยู่กับเขามันสุดเหวี่ยงมาก ไม่ใช่แค่เรื่องเซ็กแต่เป็นทุกเรื่อง ตอนที่เขาอยู่กับเธอ ทั้งคู่ใช้ชีวิตเหมือนเป็นคู่สามีภรรยา ไม่คิดเลยว่าความผิดพลาดมันจะเกิดขึ้นได้ แล้วคุณเคยบอกว่าคุณไม่อยากแต่งงานนี่คะ ใช่ ผมไม่เคยคิดจะแต่งงาน ผมถึงได้มีผู้หญิงในสัญญาเยอะแยะไปหมด แต่คงไม่มีใครพลาดอย่างกับฉัน เขาผายมือออกอย่างง่ายๆ เพราะทุกคนรู้อยู่แล้ว ว่าจะต้องปกป้องตัวเองยังไง ฉันขอโทษค่ะ เลิกขอโทษผมสักที เอาละนอนพักได้แล้ว มือของเขาค่อยๆวางลงบนหน้าผากของเธอ เขาลูบไปมาอย่างแผ่วเบาทำให้เธอรู้สึกสบายใจขึ้น เอื้อมมือไปจับมือเขา ขอโทษอีกครั้ง แล้วเธอก็ค่อยๆหลับตาลง ความเวียนหัวทำให้เธออยากหลับ เพราะถ้าหลับแล้วอาการของเธอจะค่อยๆดีขึ้น และมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ก็เห็นว่าแม่กำลังทำอาหารอยู่ในครัว และเห็นเขากำลังนั่งทำงานอยู่กับดอน ทั้งคู่กำลังคุยกันเรื่องงานในขณะที่เธอเดินลงมา เขาเดินเข้ามาหาเธอตอนที่ดอนบอก และค่อยๆประคองเธอลงมาจากชั้นบน คุณไม่เป็นไรนะ คิดว่าดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ พอเธอบอกอย่างนั้น มันก็ดีขึ้นจริงๆ สีหน้าของเธอดีขึ้น แล้วเขาก็หวังว่าเธอจะดีขึ้นแบบนี้เรื่อยๆ อาหารไทยไม่ค่อยชินปากสำหรับเขา แต่พอแม่ทำอาหารเสริมขึ้นมา เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบไทยก็ทำให้เขากินได้เยอะ เธอรู้สึกดีเหลือเกินที่จู่ๆเขาก็เดินมา และทำท่าประคับประคองเธอ หญิงสาวเกาะแขนเขาเอาไว้ อยากขอโทษเขาหลายพันครั้ง เธอไม่คิดจะทำลายเด็ก แต่เธอคิดจะเก็บเขาไว้และเลี้ยงให้อย่างดี แต่ติดตรงที่แม่ ท่านไม่ได้ทำอะไรผิด คนที่ผิดคือเธอคนเดียว ฉันกะว่าจะใช้เงินที่คุณให้มาทั้งหมดเลี้ยงดูลูก และไม่บอกคุณ และผมปล่อยให้ผมเป็นคนโง่ ไม่รู้ตัวว่ามีลูก อย่างนั้นน่ะเหรอ เพราะฉันเป็นคนทำผิดสัญญา ฉันคงไม่กล้าบากหน้าไปหาคุณ เอาล่ะ เรามาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้กันดีกว่า ไหนๆลูกก็เกิดมาแล้ว เขาจะต้องเป็นที่ต้องการของทุกคน คุณไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก ยังไงผมก็จะรับผิดชอบเรื่องนี้ นั่นเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแต่เธอก็ยังรู้สึก รู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้รักเธอ และจะให้เขามาแต่งงานกับเธออย่างนั้นหรือ อาหารมื้อนั้นแสนอร่อย เขาชอบนูดเดิล เขากินได้เยอะ ดอนเองก็เช่นกัน ไม่คิดเลยว่าอาหารไทยจะทำให้เขาพอใจได้ขนาดนี้ พรุ่งนี้แม่จะทำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น ไม่รู้ว่าเขาจะกินได้หรือเปล่า ก็ลองดูค่ะแม่ หญิงสาวไปซื้อของในตลาด เธอเห็นผักมากมายหลายชนิด คิดถึงอาหารไทยที่สุด และตอนนี้ยังมีฝีมือของแม่ ฝีมือที่เธอเคยชินมาตั้งแต่เด็ก อยู่เมืองนอกต้องทำกินเอง แต่พอมาอยู่บ้านในประเทศไทย แม่ก็พยายามบำรุงบำเรอ ผมต้องกลับ ผมต้องกลับนิวยอร์กก่อน และผมจะกลับมา ให้มันแน่เถอะ เสียงของแม่เอ่ยพูดอย่างนั้น ในขณะที่เธอมาเอ่ย เอ่ยคำลากับเขา อย่าถือสาแม่เลยนะคะ ผมเข้าใจ เขาขอตัวลากลับ หญิงสาวไม่มีโอกาส แม้แต่จะไปส่งเขาสักนิด แต่ยังไงเธอก็ดีใจที่รู้ว่าเขายังเอื้ออำนวยและคิดถึงเธอ อย่ากังวลไปเลยนะ ยังไงผมก็จะกลับมาแน่ เธอจับมือเขาไว้ เชื่อใจเขาอย่างที่สุด แม้จะนึกกลัวอยู่ แต่เธอก็รู้ว่ายังไงเจฟฟี่ก็จะต้องกลับมา เธอคิดว่าเขาต้องทำเพื่อลูกของตัวเอง เขาอายุเกือบสี่สิบปีแล้ว แต่ไม่คิดว่าเขาจะอยากมีลูกหรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็เป็นเวลาอันดีงาม เธอคิดว่าเขาคงอยากจะมีลูกเหมือนกัน ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เขาก็กลับมาจริงๆ ณ เวลานั้นแม่ได้ฤกษ์การแต่งงาน ฤกษ์ที่ดีที่สุดและใกล้ที่สุดคืออีกสองวัน พิธีจัดงานแต่งงานเป็นไปอย่างเรียบง่าย หญิงสาวในชุดไทยที่ถูกเช่ามา อะไรก็เรียบง่ายไปหมด คนที่มาในงานก็ส่วนมากจะเป็นญาติผู้ใหญ่และคนแถวๆบ้านเพื่อไม่ให้แม่และเธออับอาย แต่เขาบอกกับมารดาของเธอ จันทิมาก็ยอมรับแต่โดยง่าย ผมต้องพาเธอกลับไปอยู่ที่เมืองนอก เพราะผมจำเป็นต้องทำงานที่นั่น ก็ได้ แต่คุณต้องสัญญามาก่อน ว่าคุณจะต้องดูแลลูกของฉันให้ดีที่สุด นั่นคือคำที่เขาสัญญาออกมา ครับ ผมจะทำให้ดีที่สุด หญิงสาวกลับไปอยู่นิวยอร์กกับเขา บนเครื่องบิน ชั้น วี ไอ พี ที่เธอนั่งอยู่กับเขาแสดงความสะดวกสบายที่สุด หญิงสาวหลับเกือบตลอดทั้งตลอดทาง โดยมีเขาคอยดูแล เขาไม่ยอมแม้กระทั่งให้แอร์โฮสเตสมาดูแลเธอ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนที่เป็นได้เพียงแค่เมียบำเรอของเขา ตอนนี้กลับเป็นเขาเองที่คอยดูแลเธออย่างดีที่สุด เจฟฟี่คนนี้ คือคนที่เธออยากให้มาเป็นสามีตั้งแต่ยอมเซ็นสัญญากับเขา ความสุขชั่วครั้งชั่วคราวที่เธอไม่คิดเลยว่ามันจะมีอยู่จริง เธอไม่คิดว่าเขาจะยังคงดีกับเธอ แต่เขาก็ดีกับเธอมากๆ จนกระทั่งลงจากเครื่อง หญิงสาวเกิดอาการเจ็ตแลก เขาก็ยังคอยดูแลเป็นอย่างดี ไม่คิดเลยว่าเธอจะได้พบกับผู้ชายที่แสนดีแบบนี้ ในช่วงเวลาที่เธออยู่กับเขา เขามักจะกลับมาและมาพูดคุยกับเธอ ร่วมรักกับเธอ ดื่มกับเธอ ทุกอย่างมีความสุขมาก ไม่มีใครรู้ว่าเขาปฏิบัติตัวแบบนี้กับผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่า ความหึงหวงเริ่มเกิดขึ้น ฉันมีเรื่องจะถามคุณนิดหน่อยค่ะเจฟฟี่ หวังว่าคุณคงไม่โกรธถ้าฉันจะเกิดคำถามแบบนี้ อะไร สิ่งไหนที่ผมตอบได้ผมก็จะตอบ คุณปฏิบัติตัวกับผู้หญิงที่เป็นแบบฉัน เหมือนกันทุกคนหรือเปล่า เขาตอบโดยไม่ต้องคิด ไม่ ปกติแล้วนางบำเรอของผมจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน เอ๊ะ แต่คุณให้ฉันอยู่กับคุณ คุณให้ฉันเก็บเสื้อผ้ามาอยู่กับคุณ ใช่ ฉันไม่เหมือนคนอื่นหรอคะ ไม่เหมือน คุณบริสุทธิ์กว่านั้น ฉันบริสุทธิ์กว่านั้น คุณไม่มีประสบการณ์ และผมหลงใหลคุณมากมายเกินไป คำพูดของเขาทำให้เธอรู้สึกแปลกใจ แต่อย่าบอกนะคะ ว่าคุณชอบฉัน มากกว่าผู้หญิงคนอื่น จะพูดว่าพิเศษก็เป็นได้ พิเศษ ใช่ คุณไม่เหมือนคนอื่นหรอกโบวี่ เขาขยับเข้ามาใกล้ จับมือเธอมาวางบนขาของเขา และบีบมือเธอเบาๆ ผมรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน ผมรู้สึกเหมือนมีความสุขเวลาคุณอยู่ใกล้ๆ หญิงสาวจ้องเขาตาแป๋ว ราวกับว่าเธอได้ยินเรื่องราวที่มันเป็นไปไม่ได้ ผมชอบ ในสิ่งที่ผมกระทำในตอนนั้น ผมรู้สึกว่ามันคือความสุข หญิงสาวยังคงจ้องมอง ถ้าคุณมีความสุข แล้วทำไมคุณถึงได้ปล่อยให้ฉันไปล่ะคะ เพราะผมไม่รู้ว่ามันจะฆ่าผมทั้งเป็น ตอนที่ดอนมาบอกกับผม ว่าคุณท้อง ตอนที่ผมเห็นเมลนั่น ผมมีความรู้สึกว่าดีจัง เราจะได้เจอกันอีกแล้ว แล้วโลกของผมก็สดใสขึ้น แม้ผมจะมีปัญหากับแม่ของคุณแต่ ผมรู้ว่าหลังจากนี้ผมจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนมา ชายหนุ่มขยับเข้าไปใกล้ และดึงเธอเข้ามานั่งบนตักของเขา ผมคิดรู้ไหม ผมคิดถึงคุณมาก หญิงสาวก้มหน้าลงมาชิดริมฝีปากเขา ฉันก็คิดถึงคุณเหมือนกัน ฉันดีใจมากเลยตอนที่ฉันท้อง เพราะอย่างน้อยถ้าฉันไม่ได้อยู่ใกล้คุณ แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ทดแทนคุณ ไม่อยากจะเชื่อว่าคุณจะยอมเซ็นสัญญานั่น นั่นนะสิคะ ไม่อยากจะเชื่อว่าเราจะมีอะไรบางอย่าง ที่ผูกพันเรา หญิงสาวพยักหน้าหงึกๆ จริงด้วย ขอให้ความรู้สึกที่มีต่อกัน มันคงอยู่แบบนี้นานๆ เธอพยักหน้าอีกครั้งและประทับจูบลงมา ทั้งคู่จูบกันด้วยความโหยหาและดูดดื่ม อาการเจ็ตแลกของเธอหายเป็นปลิดทิ้ง เมื่อเขาอุ้มเธอไปวางลงบนเตียง และค่อยๆรำลึกถึงความทรงจำที่ผ่านมา ความสุขที่รู้ว่าการมีกันและกัน มันมีความสุขมากแค่ไหน อะไรอะไรที่กลั่นกรองให้กลายเป็นเรา อะไรหลายอย่างที่ทำให้เขารู้ว่ามันเรียกว่าความสุข หญิงสาวกรีดร้องใต้ร่างของเขา หญิงสาวไขว่คว้า กอดต้นคอเขา ชายหนุ่มคว้าเอาดวงดาวมาให้เธอได้สำเร็จ ในขณะที่หญิงสาวกำลังทำให้เขาปลดปล่อยตัวตน หลังจากนี้ทั้งคู่จะมีกันและกัน หวังว่าเราจะได้ใช้ชีวิตอย่างยืนยาว มีความสุขด้วยกันนะคะ และเมื่อเธอบอกกับเขาอย่างนั้น เขาก็กอดเธอ และหวังว่าเช้าวันต่อมาเธอจะไม่แพ้ท้องมากนัก และเขาจะได้พาเธอไปขออนุญาตจดทะเบียนสมรส เพราะเขาหวังเอาไว้อยู่แล้วว่า ผู้หญิงคนนี้อดีตนางบำเรอที่เขารักที่สุด จะมาเป็นศรีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายที่สุดของเขา จบแล้วนะคะ อุ้มรักเมียบำเรอ พลาดท้องนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ แล้วก็ติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ แต่ฝากชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดตากราบขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ